เป็นไม้ยกมานิดนึงยกมานิดอ่าแบกมันอ่ะแบกมันอ่ะโอเคอ่านั่นอ่ะมองไปทางไฟครับ มองไปทางไฟ เบรกอาจารย์เบรก
นี่ก็
action ไปเรื่อยๆอ่า
ตากล้องเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะ ครับตากล้องเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
พูดเบอร์หนึ่งสิเด็ก
เบอร์หนึ่งประเทศไทยครับ กำลังถ่ายทำเบื้องหลัง
เออดีครับ
รายการ
เอาอยู่นะด้านนี้
สัมภาษณ์พิเศษคนดังอยุธยานิดหายห่วง
โอเค แบกเลยอาจารย์
เนี่ยเนี่ยตรงนี้
เออ
ตอนนี้มีการแบกหามนะครับ
อ่านั่นน่ะถูกแล้วจ้ะ
มีการแบกหามนะครับตอนนี้ นะครับ เท่มากครับ
อาจารย์ไหนลองก้มก้มไปปกนิดนึง
มีคนก็แซวมาว่าเหมือนไหมไทยครับ เหมือนไหมไทย
อ่านั่นน่ะอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะ
นะครับ
ไหมไทยคือใคร
ไหมไทยใจตะวันครับ หัวใจสิง
นี่หล่อกว่าเยอะ
น้องมากับคำว่านี่
หล่อกว่าเยอะ
เราก็เยอะ เอามองอีกข้างหนึ่งเหมือนเหมือนจาพนมครับ
แล้วมันคงไม่เอาเอาแว่นลองแว่นดำลองแว่นดำ
แว่นดำ
อันนี้ว่าสีดำคนละสีใช่ไหม
สีดำ
อันนี้
ผมมี Ray-Ban อยู่
เออนั่นดีกว่าอะไรเท่อะใส่แล้วเท่อะ
แล้วเท่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา Ray-Ban ก่อน
เออเอาวางไว้ก่อน ใส่แล้วเท่อะ
ไปแล้วที่
นั่นแหละตามจับมาด้านนี้ นั่นแหละอย่างนั้นอ่ะโอเคดีแล้วดีแล้วอย่างนั้นเลย แชะเปลี่ยนท่าทีนึงฮะเอ้แชะเปลี่ยนท่าทีนึงเปลี่ยนยังไงก็ได้ไม่เป็นไรเปลี่ยนได้เรื่อยๆ
ไปเรื่อย เดี๋ยวชัตเตอร์เขารัวเอง
หันด้านข้างครับหันข้างข้างหมายถึงข้าง ข้างนี่คือข้างข้างหมายถึงไม่ action อย่างเงี้ยแต่ว่าหน้าไปก็ใช้เรามองมองด้านข้าง
อ๋ออ๋อโอเค
อ่าบิดหน้ากันมานิดนึงโอเคเงยหน้าขึ้น ดีครับ เราลองจับจับปกเสื้อสิฮะปกเสื้อนิดนึง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านหายห่วงบาร์เบอร์นะ
โอเคดีครับ
ครับผู้บริหารนะครับ ร้าน
นายกสมาคม
นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์ด้วย
เออนั่นแหละดีครับ
นะครับ
ดีมาก
เปิดออกมานี่จะมีอะไรหล่นลงมาหรือเปล่าครับเนี่ย
มีความเขี้ยว ตาเรามันเหยียบนิดนึงเบาๆไม่ไม่ไม่ทางขวาถอยเป็นการชักเอ้ยเดี๋ยวจานเอาลงมา
ถอยก่อน
โอเค
ลื่นพื้นเลยเมื่อกี้
แรงครับแรงแรงมากเลยครับ
จานมันลื่นไอ้พื้นน่ะลื่น
ของมันแรงครับของมันแรง
เหยียบเบาๆนะฮะเหยียบเบาๆอุ้ย อ่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละจาน โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนหน้านี้บ้างเปลี่ยนหน้านี้บ้าง
นี่ครับรอเข้าฉากอาจารย์สมศักดิ์โมครัตน์
เปลี่ยนถ่ายไปเรื่อยๆนั่งนั่ง
โมครัตน์กำลังรอเข้าฉากอยู่ นะครับกำลังแท็กท่าอยู่
เอ๊ะหน้านี้จานงง เฮ้ยคล้ายๆนี่หว่า
โอ้ โหทรงผม โอ้โหมีการ
คล้ายๆเนี่ย
ไม่ใช่สองสี่เก้าเก้านะ สองห้าหกหกนะครับตอนนี้โอ้โห โอ้ยจิ้มตาอีก
แล้วแน่อย่างนี้แหละ โอเคครับ
อืม
มีมาจารย์ไงครับไงหน้ามองโอเค
โอ้แค่นี้ก็เท่
มองมาทางนี้นี่ก็เท่แล้ว
เออ
คนผู้ชายนะไม่ต้องหล่อแต่เท่ให้เท่
เอาเท่ๆเลย
คือเท่เนี่ยมันมีมันมาจากการแต่งตัวด้วยไงก็เลยเป็นแมทเดียวกันคือไม่ต้องหล่อแต่ต้องเท่
อ๋อครับ ไม่ต้องรอแต่ต้องเท่
ลุคเท่นะ อืม
เปลี่ยนเสื้อไหม
ลุคเท่
มีไหมล่ะ
มี
นี่
มีเอาอีก
มีอีกเอามาอีกโอ้โห <laughs> มีอีก
มีเอา
สีอะไรครับอาจารย์ต่อไป
สีขาว
ได้ได้หมด
ต่อไปสีขาว อ๋อ โอเคเอาเอาทั้ง
หยิบด้ามไปหน่อย
black and white อาจารย์
จ้ะหยิบหยิบด้ามไปหน่อย
เอา black and white สีขาวมีสีขาวด้วย เป็นแบบสไตล์ black and white เออ
ลองตาหน่อย
อาจารย์นี่ถ่ายรูปขึ้น
ขึ้นเนี่ย สักลายเต็มตัวครับ
แค่จอสูงแค่จอสูงด้วย
ตัวเล็กๆมีไหม
มาแล้วครับมาแล้ว
อาจารย์มีเก้าอี้ตัวเล็กๆไหม
มี เอา
เก้าอี้แบบมีพนักนะ
ฮะ แบบมีพนักเก้าอี้ไหม
อย่างเงี้ยผมกะให้ไปนั่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมันต้องคล้ายๆเก้าอี้นี่เลยสิวะ
อืม
ใช่
คล้ายๆแบบที่ไปยองๆนะไปนั่งแล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้
นะครับ
ตัดต่อคล้ายๆแล้วกัน
อยากจะถ่ายงานนะครับถ่ายงานวิดีโองาน
อืม
งานต่างๆนะครับติดต่อได้นะครับน้าเหลิมนะครับ
งานต่างๆงาน
งานต่าง
งาน
ต่างๆเนี่ยแหละ
งานได้หมดครับโทรมาปรึกษางานอีเวนต์
อีเวนต์ งานอีเวนต์งานแบบ full time นะ
งานอะไร งานอะไรอีก
อ่างานเป็น job นะงานไม่ได้เวิร์กช็อปงานแบบ
ครับ ไม่อยากอยากเท่ถ่ายได้ไหมอยากจะเท่
อ่า เวิร์กช็อป
ได้
เวิร์กช็อปตามร้านหรือว่าเวิร์กช็อปอ่าตามสมาคม
ๆก็นี่ไงเพราะงานต่างๆอ๋อครับ
งานต่าง
อ่า
งานอื่นๆได้หมดเลย
ครับผมหรือว่างานทั่วๆไปนะครับนะ
งานปาร์ตี้
นี่เลยครับ photographic
ครับผม
นะ สุดยอดเรื่องการถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็
ครับผม เบอร์หนึ่งของประเทศไทย
อ่าภาพเคลื่อนไหวนะครับผมนะ
ๆเฮ้ยอย่าไปพูดเบอร์หนึ่งบอกมีคนเก่งเยอะแยะ
อ่า
เบอร์หนึ่งหรือจะเบอร์สอง
ในนามนามนาม
แต่ช่างภาพคนหนึ่ง
นามช่างภาพ
อ่าแล้วแล้วคนเก่งก็ชอบจะชอบ
photographic
เออ
ถ่อมตัวนะ
พี่เห
ช่าง
ตอนนี้
ลิมพี่เหลิ
ภาพคนหนึ่ง
นะครับ
มพี่เหลิมนะ
ตอนนี้อาจารย์กำลังรีดรีดไขมันอยู่นะตอนนี้
เอ้ย
โอ้โห เสื้อหล่อเลย
มี มีการกระดิกนมให้ดูด้วย
นี่ มีกระดิกนมให้ดูอีกนะครับดูแทบไม่ทันนะ
โชว์กล้ามโชว์กล้ามอาจารย์ลอง
โอ
โชว์กล้ามนะ
นั่งกองนี้นั่งได้ไหม
ๆได้
อ่าโอเคอาจารย์ลอง
คนมันเท่คนมันเท่
นั่งคล้ายๆท่าที่ผมให้อยู่เมื่อกี้นะ
คนมันเท่
เอออย่างเงี้ย
อ่านะครับ
โอเคอย่างนี้เลย
เอาอีกแล้วครับ
แว่นก่อน
ต้องเอาอะไรไหม
อีกรูปหนึ่งเลยอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเลย
เอาอีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งครับ
โอเค นั่นแหละ
โอเค
นั่งขนาดนะอาจารย์ไงหน้าขึ้น
อ่า
นั่งขนาดนะ โอเค อาจารย์เอียงหน้านิดนึง เออเอียงหน้านิดนึง
จะออกไปยังไงเนี่ย
ไม่ต้องยิ้มกันใช่ไหม
ใส่ตัวเองเนี่ยเราใส่
มันต้องเข้มเข้มไง
จานปองตั้งได้ไหม
ฮะ
ปองกระเป๋าตั้งแล้วนั่ง
ได้
เอออย่างนี้ดีกว่านั่งมันเตี้ยไป
เผื่อจะเป็นแนวทางในการ acting นะครับในการถ่ายภาพนะ
เออนั่นน่ะ
สำหรับ แฟนคลับ เอฟ ซี ของช่างใหญ่นะครับ มาดูเลยครับมาดูมืออาชีพเขาถ่ายกัน นะครับเนี่ย
โอเค
เขาจะเต็มที่นะครับกับ
จานหลังหลังเนี่ย
การถ่ายภาพอยู่ไหมเขาจะ
ไม่ไม่ไม่ คือไม่ต้องฝืนนะนั่งสบายๆแต่ไม่ต้องเก่งมาก
อืม
โอเคอย่างนั้นนะ มองไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างโอเค
<laughs>
อาจารย์ยืน
อืม
ยืนไขว้ไปเรื่อย
ทั้งหมดนี้มันกี่กี่ภาพมาเริ่ม
ถ่ายไปเรื่อยจนกว่าจะพอใจไม่ถึงหรอก
เป็นร้อยไหมจนกว่าจะพอใจเหรอ
ก็มีสิทธิ์ถึง
อ๋อครับ
เออนะเออเนี่ย
เลือกเอาภาพที่ที่ดีที่สุด
โอเคนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมชอบภาพนี้โอเคมันดี
ครับ นี่กำลังเดินลงจากยานอวกาศครับเนี่ย
ภาพนี้โอเคชอบ
ชอบ
ชอบส่วนตัว
เท่ที่รองเท้าเสื้อ
โอเค
แว่นตาเนี่ยทรงผม
อย่างนี้เลยอาจารย์
นะครับ โอ้โห
นะ โอเค
หลายลุคหลายเวอร์ชั่น
ยืนเอาเท้าไขว้ข้างหลังได้ไหม ไม่เอาข้างหลังไขว้ข้างหลังอาจารย์ถอยให้ผมนิดนึงถอยให้ผมนิดเออนั่นแหละเท้าไขว้ข้างหลังอ่า
โอ้ สุดยอดเลย
โอเคครับ เงยหน้าขึ้นโอเคอ่า
เชิดหน้าหน่อยไหม
นี่ไงแล้วก็บิดมองทางนู้น
อ๋อบิดมองแล้วนะ
อ่าพาดมีพาดได้หมด
เออมีพาดมีดึง
อ่า โอเคดีอาจารย์ค้างไว้ก่อนนะอย่างนี้นะ ดี สวยงามโอ้ยชอบเลยดูนี้
ชอบเลย
นี่เดี๋ยวนี่กลับมา ครับมองกล้องนะ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง เบื้องหลังคนดังอยุธยา เมืองกรุงเก่า
อ่าเปลี่ยนท่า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 นี้เลยท่า
อยุธยา
เออนั่นแหละ
นี่ครับ
ใส่งั้นเอออย่างนั้นแหละ
นะครับ
ก้มก้มจะมองผมมันเหมือนแม่ไปที่ไหลแล้วก้ม อาจารย์เนี่ย เหมือนกำลังจะใส่แล้วก้มนิดนิดก้มนิดนึงก้มเออนั่นแหละก้มแล้วมองไปข้างๆก้มถ่ายค่อนตัว อาจารย์อิงตัวให้ผมนิดครับ ตัวตัวตรงครับเอียงเอียงตัว เปลี่ยนขาหน่อยเปลี่ยนขายืนหน่อยเออเอียงเอียงตัว โอเคนะอ่า เงยหน้าขึ้น สวยเท่เยี่ยมอันนี้เยี่ยมเลย โอเคสวยงามสวยงามรามคำแหง หน้าหน้าหน้า
ราชพัฒนายี่สิบสี่
ครับ ครับ ได้นะ
ได้ได้ได้
จะหล่นไหมครับเนี่ย
ไม่หล่นไม่หล่น
แข็งแรงอยู่นะ
หล่นก็
รับตอนเตรียมรับหน่อย stand stand in
อี
stand in เตรียมรับหน่อยประคองหน่อยช่วยหน่อยเตรียมรับนะ
อ่า
เตรียมรับเตรียมรับโอเค
เตรียมรับนะครับเตรียมรับนะครับ
โอเคอาจารย์เงยหน้ามองกล้องเลยครับโอเคดีครับ
เอ
ไม่พอนั่งพื้นเลยฮะอาจารย์
ยัง
ยังไม่พอใจ
นั่งพื้นเลย นั่งพื้นเลยฮะ
ร้อยกว่าภาพแล้วครับ ถ่ายจนกว่าจะจะพอใจครับ
ยังไม่พอใจ
ยังไม่พอใจยังไม่สะใจ
เออ
เผลอๆจะได้นอนไหมครับเฟรมหน้าเนี่ย จะมีนอนไหมครับเนี่ย
แน่นอนถ้าเป็นผู้หญิงอะให้
ถ้าเป็นผู้หญิงให้นอนอยู่ใช่ไหม นะครับ
หันข้างมั้งครับ หันข้างนี้หันข้างนี้อาจารย์อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าแกะ
คอนเซปต์คอนเซปต์ของน้าเหลิมนะ
อ่า
ถ้าไม่โป๊ไม่ถ่าย
โอเคดีครับ
อือหือ
อ่ะเปลี่ยนมุมมั่งเปลี่ยนมุม
จูใจไปเลยครับ ยังไม่พอครับยังไม่พอ
นิดเดียวใช้นิดเดียว ใช้นิดเดียวถ่ายเยอะมันต้องถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย
<laughs> ใช้นิดเดียวตายเยอะ
ต้องถ่ายไปเรื่อยจานเหลี่ยมมองกล้องครับ ดีครับ
อือหือ แหมทรงผมใหม่นี่เหมาะมากเลย
Design by เอ้แต่ผมชอบนะรูปนี้เท่ดีอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
โอ้
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ครับฝนเริ่มตกแล้วครับฝนเริ่มตกแล้ว
ดีครับ
แต่แต่เริ่ม
ทีนี้ผมจะถ่ายเฉพาะหน้าอาจารย์นั่งเลย เข้มเข้มมากเข้มเลยฮะ เดี๋ยวนะขอดู
เอาเลยครับ
ขอดู reference หน่อย
ครับ วันนี้อิ่มแล้วครับวันนี้ อิ่มในความรอ
อ่าเนี่ยอาจารย์อาจารย์อ่าไม่ไม่ต้องเอามือลงไม่ต้องเอามือขึ้นอย่างเงี้ยเอียงตัวคล้ายๆแบบเราจะดึงแล้วเอียง อะไรวะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจะถ่ายเฉพาะหน้าอาจารย์ โอเคดี อาจารย์มองไปนู่นเลยมองซ้ายอ่าสวย นะฮะ อาจารย์รูปนี้เหลือมองกล้องนิดนึงครับโอเคดีครับ อีก หน้าตรงนะหน้าตรงโอเค
เป็นไงครับดูครับว่า
เยี่ยมดี
ตากล้องจะเหนื่อยยังครับ
เรากล้องไม่เหนื่อยยากครับ
ยังไม่เหนื่อยอีกครับเหนื่อยยาก
เอาอีก ก้มมาก้มลงมา
เหนื่อยยากครับเหนื่อย มีก้มมีเงยครับ
โอเคโอเคสวยงาม ทำไมมันเบลอ อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค อาจารย์ก็ action เป็นนั่นแหละอย่างนั้นโอเค
อืมใช่เลยท่านี้
เปลี่ยนไปเรื่อยไง
ครับ เปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อย
ดีครับนะครับ
ร้าน นิดหายห่วงนะครับ อยู่ที่ถนน อุทัยโรจนะ
ถนนหายห่วง
<laughs> ถนนหายห่วงถนน
โอเค
อุทัยโรจนะนะครับ
นิดเดียวอีกนิดเดียว แล้วพอ
อำเภออุทัย
อ่านั่นน่ะนั่นน่ะ
ตำบลอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีบริการตัดซอยผม
โอเคพอจบแหมใช้รูปเดียวเนี่ยทั้งหมด
จบ <laughs>
<laughs> เอามาอาจารย์ จะถ่ายถ่ายหมูไว้เลยถ่ายหมูก่อนเข้ามาก่อน
ถ่ายหมูถ่ายหมูก่อนถ่ายหมูก่อน
แล้วผมใส่ผมใส่เสื้อตัวนี้นะพี่แหลม
นะครับ
อยากใส่ก็ใส่จะใส่แจ็คเก็ตป่ะล่ะ
เดี๋ยวรีบไปรีบไปเสริมหล่อ รีบเสริมหล่อ
ใส่แจ็คเก็ตด้วยอย่าไปใส่โชว์หมด